มาดามคะขออนุญาตแหวกเข้าไปดูกล่องแกรนพีเนียนหน่อยนะคะ โอ้หมอเอล เห็นไหม เราเปิดให้นิดนะแต่ยังมีดอกไม้อยู่รอบๆนะ มันเป็นแก้วที่ นึกถึงน้อยหนาเนาะ เอาแก้วโมเสสมาทำเป็นน้อยหนา
ใส่วิงวังไป
แล้วมันสว่าง มากทุกสีเลย มาดามคะมาดาม ไม่ใช่มนุษย์เลยนี่คะ
วิบวับ มาเรียกวิบวับ
มาดามไม่ใช่มนุษย์เลยนี่คะ มาดามไปหลงเชื่อตัวเองว่าเป็นมนุษย์อยู่ตอนเด็กๆเหรอคะ <laughs> สวยงามมาก โอ้ยน่าสื่อสารกับจิตประภัสสรเลยค่ะ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรโอ้น่าถามสิ
ไม่ผม แบบก็คาฮาฮาปา เท กุนทุกอนซาบะ
เหมือนเขาเป็นมังกรไหมอ่ะ
ไม่ได้เป็นมังกรเขามีกาดเดียน
อาเซียน
คือแบบมีมังกรมีอะไรอยู่กับเขาอ่ะแล้วแบบ ปล่อย
เท
ความร้อน คือมันเป็นแค่ไอร้อนอ่ะมันเป็นไอร้อนที่แบบ ต้องการออกเฉยๆแต่แบบไม่ได้ดุดันไม่ได้อะไรเหมือนเมื่อกี้นะแค่แบบว่า
ไม่
นี่เฉยๆอะ
เขาเป็นกาดเดียนเขาเป็นกาดเดียนเฉยๆค่ะ
เสีย พ่อกดโสกดผ้าเทียนเสียค่ะที่
อูน่าพูดภาษาปัวล่าทำไมอ่ะ ปัวล่า communicate ได้กับจิตประภัสสรเหรอ
ผ้าเทียนเสียค่ะโหกดโสกผ้าเทียนเสียค่ะ
พาเทนเจีย
ผ้าเทียนเสียค่ะ
ชื่อพาเทนเจียเหรอคะ
พาเทียนเสียพาเทียนเสียเข้าหอมปกุลสูกุลตูกุล
พาเทน เจียโอเค
พาเทียนเสีย พาสุตุอโกอมทุกุลสู ที่เขาฮาฮา
พลังเขามหาศาลเนาะ
เตถาฮาฮา ฮาพีที
เหมือนซูเปอร์ไซย่าเปิดขึ้นมา
มีการยื่นดอกไม้ เด็ดดอกไม้มาแล้วก็ยื่นให้เราด้วยก็สู้ก่อนเสียเกีย
<laughs> น่ารักจังเลย
เทโคนเทสีกบาเนี่ยเบิ้ลทักหูนะกันเสียปอกก็ซิตี้ละกันเถอะ ปนละเสีย
อ๋อโอเคทุกคนประกอบชุดนักรบเลยค่ะใส่อาวุธเต็ม steam นะคะไม่ต้องกลัวว่ามาดามจะวิ่งไม่ทันเพราะอาวุธหนักนะคะ จัดเลยค่ะ ขัดสีชวีวันชุดนักรบให้ใหม่เลยค่ะ